สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ Dow Packaging Guru หรือว่า Dow Pack Guru นั่นเองค่ะ เมื่อวานนะคะได้รับโทรศัพท์จากสองหนุ่มของเรานะคะ บอกว่า โอ้โห work from home เป็นเวลานาน อ้วนมากๆเลยช่วงนี้ วันนี้เราก็เลยนัดกันมาออกกำลังกายที่ทำงานกันค่ะ มาในธีมของ Downgauging จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ สงสัยหนุ่มๆกำลังออกกำลังกายกันอยู่แน่เลยค่ะ มากันหลายเซตเลยค่ะ โอ้โห พี่นิว พี่รังสรรค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่รายการของเรากันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะนัดสองหนุ่มนะคะมาออกกำลังกายค่ะ ในธีมของ Downgauging นะคะ จะทำให้หุ่นของเรานะคะบางลงนะคะ แต่ว่าแข็งแรงขึ้นค่ะ
โอ้โห คุณแนนผมชอบคำนี้มากเลย บางลงแต่แข็งแรงขึ้น ทุกคนรู้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี้ยสิ่งของต่างๆเนี่ยถูกพัฒนาให้บางลง แต่ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของเรา โทรทัศน์ แล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ ซึ่งการที่พัฒนาให้บางลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ มันยังเป็นการลดการใช้ทรัพยากรลงด้วยเช่นเดียวกัน การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดลง การผลิตใช้พลังงานลดลง cost saving มากขึ้นครับผม
ครับน่าสนใจมากๆเลยนิวแล้วนิวกับแนนรู้เปล่าว่า ในวงการ packaging เนี่ยครับมันมีการลดความหนาของบรรจุภัณฑ์ลง หรือที่เรียกว่า
โอ้
down gauging
ยังไงครับพี่
นะคะ นี่หรือเปล่าคะพี่นี่เป็น downgauging หรือเปล่าคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เรียก down gauging ครับ อันนี้เรียก cost saving
อ๋อ
โอ้โห
คือถ้า down gauging เนี่ยมันจะต้อง บางลงแต่ว่ามันจะต้องแข็งแรงเหมือนเดิมด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้พี่มีตัวอย่างมาให้ดูไหมครับพี่
มีครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย
ได้ค่ะ
สำหรับคอนเซปต์ของ down gauging นะครับ ทางดาวได้นำเม็ดพลาสติกชนิดพิเศษที่ออกแบบมาช่วย โดยที่ถึงแม้ว่าถุงมันจะบางลง แต่ว่าก็ยังคงความแข็งแรงไว้เหมือนเดิม จะเห็นว่าเมื่อเทียบกับถุงที่ถูกทำให้บางลง แต่ว่าไม่ได้ใช้เม็ดพลาสติกชนิดพิเศษเนี่ย เวลาทำ drop test เนี่ยจะพบปัญหาว่าถุงมันแตกเมื่อหล่นกระแทกพื้นครับ
โอ้อันนี้มันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วเม็ดพลาสติกชนิดพิเศษนี้มันช่วยยังไงได้บ้างอะคะ
เฮ้ย อันนี้ผมรู้ครับ ก็เหมือนกับที่พี่รังสรรค์บอกไปครับว่าเม็ดพลาสติกชนิดนี้เป็นเม็ดอ่าพลาสติกชนิดพิเศษ ซึ่งมันก็คือ Linear Low Density Polyethylene
อืม
ซึ่งทางดาวเนี่ยได้ออกแบบมาทำให้มีการจัดระเบียบของสายโซ่โมเลกุลเนี่ยให้มันมีความมีเป็นระเบียบมากขึ้น ดังนั้นมันจึงมีความแข็งแรงมากกว่าเม็ด Linear Low Density Polyethylene ทั่วไปครับ
โอ้โห อธิบายจะเห็นภาพเลยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายจังเลยค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆนะคะ สนใจอยากจะศึกษาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ แล้วถ้าเกิดมีคำถามนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ได้ทั้งช่องทางของ Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องขอตัวกันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย